มา สีธัมโมสังโฆ ตัง ตัง
ครับผมเนาะวันนี้เรามาตามแนวทาง เนาะ ปู่ชีผ้าขาวกระบี่คู่ครับผมเนาะ สำหรับงวดนี้พี่น้อง เนาะ เคยได้ยินแต่สื่อ เนาะเพิ่งได้มาเจอกับตัวเองครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมา เข้าครับผมเนาะสำหรับงวดนี้รอติดตามไปน้ำกันพี่น้อง สำหรับปู่ชีผ้าขาวกระบี่คู่ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับผมเนาะ
ไหนเนาะ โอ้ยลำบากตากตังดิ
เป็นยังไงบ้างครับผมเนาะ ลุ้นด้วยกันว่า
แย่ง
มาแรงกับหลายพี่น้องฝนตกเศร้าใหม่ๆเนาะ
โอ้ย
แมงเมากระไรพี่น้องเนาะอยู่กลางป่า มาจ่อไฟละ
ตกไข่
ไม่ดิ
แมงเมาเต็มอยู่พี่น้องเนาะ มาลุ้นด้วยกันว่า ผู้มันจะให้ตัวใด เนาะ
นี่กัน
อ้าวตัวนี้ น่าก็แม่งแล้ว
เรียกคนเขียนบ่ได้สิตัวมาเป็นแมงเม่า
<laughs>
ของพื้นที่ แมงเม่า
ธรรมดาแล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นออกมากิน เพิ่นพอไฟพี่น้อง
นี่มองใส่รถคือกันรถ
บ่ได้ว่าดอกตัวนี้เบิ่ง
ยังหลายปาน
ตาเจ๊
ยังหลายพี่น้องแมงเมา
โอ้ย
จำส่งมันไว้ยังไปต่อกันเอา จำส่งไว้
มันต้องคุณขาดบ่ มันต้องคุณขาด
บ่แม่นขามันคือเป็นจั่งซี้ซั่นน่ะตัวนี้มันเป็นโตดีอยู่นี่ตัวนี้มันบ่เป็นโตนี่
มาหลายระบาดพี่น้องแมงเม่า
โอ้ โอเค
แมลงเม่ามาเยอะแล้ว
ใหญ่ลงไปนั่นไป ไม่ไปนั่งใส่ไป ที่เขาของเราก็ มองไรไป มาไงวะ
แมงเม่าเยอะพี่น้อง
อยู่ไสอยู่ไส ตัวนี้อยู่ไสฮะ
ขาดบ่ขาด
มันบ่ได้ขาดนี่
แมงเม่ามัน เต็มเลยพี่น้อง
คนมันขาดตอนนี้
ตัวนี้มันเป็นจั่งใดอยู่จั่งนี้เนาะ
อืม
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
ตัวนี้เจ้าอยู่ดอกนี้มันหักออกไปกำจัด
อืม
มันอยู่กลางนี่เนาะเขาเนาะ
เดี๋ยวรอติดตามพี่น้องรอเบิ่งว่า มันจะสรุปมาเป็นตัวไหน
แต่เรื่องโบราณ
แมงเม่าหลายพี่น้อง
นี่มันแก้งให้นี่แค่ตัวนี้ เป็นกระปิดกระป้อย
อืม
ตัวนี้ก็เกี่ยงมันก็ไม่ชุดได้ตัวนี้ อยู่ทั้งสีอยู่ทั้งสีก็บ่จัก
เอา
เงี้ยงบ่
พี่น้องแมงเม่า
ยอมอยู่เด้อ
เต็มเลย มาน้ำไฟเนาะ
นี่นะนี่แม่งครับแม่งอะไร
เอากำลังเยอะ โอ้พุ่มนี่ช่วยให้ตลอด
มันก็ผิดอยู่คือกันอยู่แต่ว่าผิดหน่อย
ครับผม
คันในของดีๆของใหม่นี่ของแห้งที่สุด
โอ้
ยืนยันมาเลย
เอาพี่น้องตามนั้นครับผม
เพิ่นสิกล้าว่าบ่เนาะถ้าแปลกคักว่านี่
ครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆครับผม
เป็นยาบ่คือเป็นวัสดุ